สวัสดีครับเพื่อนๆเกมเศรษฐีนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวเล่นตัว นักเชิดหุ่นคอนสแตนตินดูแล้วกันนะ ผมจะเอา ใส่ออฟไลน์ดีอ่ะ มันมีหมวกแล้วมันมีบินด่วนแล้วอ่ะก็โอเคนะ มีหมวกมีบินด่วน ลองเล่นด่านนี่ไหมด่านสมรภูมิไหมยิงปืนอ่ะ <coughs> ด่านสมรภูมิยิงปืน เดี๋ยวหมีออก ใส่ เดี๋ยวลองดู เล่นสมรภูมิเลยตัวนี้โมโห ลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทำไมเชื่อมต่อไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค ไป
ยินดีต้อนรับค่ะ
รัวๆเลยครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> เจอตัวอีขอทานนี่เบื่อที่สุดเลยเกลียดชิบหายเลย
เย้ ได้เล่นเป็นบ้าง
เจอเหี้ยขอทานนี่เกลียดแม่งจริง
ตาฉันแล้ว double
อ๋อ เมื่อกี้ลูกเต๋าไม่แสดงผลนะ อ๋อ 8 เหี้ยทอยได้7นี่ไง อ๋อ ไม้บังคับ 3หลังออกปะ ไม่ออกเลย
double 6เจ๋งอะ
แย่งกูหมดแล้วมั้งเนี่ย
double
อย่าเพิ่งแย่ง อย่าเพิ่งแย่ง โอ้โหแม่งเอา สุดๆไปเลยเว้ย
ตาฉันแล้ว
ไม่แสดงผล ลูกเต๋าแม่นยำไม่แสดงผล
เสี่ยงดวง
มันจะออกงี้ตลอดเลยปะเนี่ย
공격할 점령지를 선택하세요.
ลองดู5จะออกปะ มันก็ถอยแม่นนะเหมือนอาทิน่าเผลอๆแม่นกว่าด้วย
4
โอเค ให้ได้7ออกปะไม่แสดงผล เพิ่มการคูณลูกเต๋า6 2%
ใช้การป้องกันไหม
เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเลขตรง มาเบิลตรงที่เราน่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะ
10
มาเบิลนี่จะใหญ่ขึ้น ลองทอย3ดูออกปะ นี่ไงออกด้วย ก็โอเคนะทอยแม่นอยู่ แต่ลองเล่นด่านนี้เสร็จแล้วลองไปเล่นด่านหุ่นเชิดดู
ตาฉันแล้ว
ไม่ออก เหี้ยเหยียบเต็มตีนเลย
ใช้การป้องกัน
ไม่บินด้วย ใส่บินมานี่หว่า
ดับเบิล 2ตาฉันแล้ว
7ป่ะ ไม่ออก ออก6คือมันจะเตือนทุกรอบเลยป่ะเนี่ย สงสัยนะมันเหมือนจะเตือนทุกรอบเลยนะเนี่ย ต่ำ ที่จบได้นะเนี่ย โอเคจบได้จบได้
ตาฉันแล้ว
8อ๋อใช้คู่ขี้ก็ออกได้ด้วยนะไอเนี้ย ไอ ไม้หุ่นเชิดเนี่ยใช้คู่ขี้ก็ออกได้อะ โอเค9จบปะ โอ้ยจบละ เฮ้ยตัวนี้ มันทอยแม่นกันนะเนี่ย โอ้ทอยแม่นทอยแม่นทอยแม่น ไม่ธรรมดาเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวลองไปลองอันนี้ดูแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลองออกไปนี่ดูก่อน จะเล่นด่านต้นไม้อะ ด่านต้นไม้มีบินมีสร้างสามหลัง มีหมวก แล้วก็ ใส่เหยียบแล้วกันอะ เหยียบขโมยสร้างสามหลังคู่ขี้ บิน เอาบินนี่ดีกว่าบินตัดนางฟ้าดีกว่าอะ ออฟน้อยหน่อย เดี๋ยว บินตัดนางฟ้า บินตัดนาง ใส่อะไรดีวะถ้าไม่ใส่กล่องบินนะ ก็ต้องใส่เป็น เดี๋ยวนะ อันนี้บิน เพิ่มด้วยอะไรดีใส่หมี หมีขโมยเหรอหมีขโมยมีแล้ว หมีดวงโอเคเป็นหมีดวง หลุมดำบินเพิ่มค่าผ่านทางโอเคขโมยไป ลองไปดูดิ มันจะเชิดได้ป่ะ ลองดูมันจะเชิดป่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่ดูแล้ว ไม่มีคนมาเล่นเลย โอเคมาแล้วไม่มีคนมาเล่นได้ออกก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่มีคนมา เฮ้ย มาแล้วเว้ย คนนี้ชื่อ จา
เริ่มเกม
อะไรก็ไม่รู้อะ จาก้อนแหละ
ว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เล่นเป็นคนแรก อ่ะ12
Double 12
เสกพื้นที่
ตาฉันแล้ว
11ไม่ออก
9
สามหลัง มันต้องอย่างงี้สิ เฮ้ยผมใส่ระฆังมาเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้ใส่มาแล้วระฆังใครออกวะ
9
ระฆังไอ้นี่ออกเหรอระฆังอะไรอ่ะผ่านจุดสตาร์ท ระฆังมันขึ้นอะไรวะงง โอเค
ตาฉันแล้ว
4
3
ไม่ออกอะ ผมจะใส่3หลังนะ เพราะว่าเผื่อมันบินมาเอาไง ก็คือยอมอะยอมให้มันแย่งอะ เนี่ยมันลังเลว่ามันจะเอาเกาะดีหรือมันจะเอาสามหลังผมดีเนี่ย เอาไง
ตาฉันแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอา4
4
อ้าวทอยพี่น้อง สงสัยมีคนโทรเข้าฮะ
8
เมื่อกี้ระฆังออกเฉยเลย
Double 12
เดี๋ยวกลับไปย้อนดูคลิปโคตรมั่วเลยระฆังออกได้ไง ชื่ออ่านยากนะชื่อจาเก๊าจาอะไรเนี่ยไม่รู้คนไทยปะเนี่ย
10
โอเค
ตาฉันแล้ว
ออกป่ะไม่ออก
8
สามหลัง ไม่ออก
5
เจออัตโนมัติอะมันก็เลยไม่ก็ได้นั่นเท่าไหร่
ตาฉันแล้ว
8
10
เฮ้ย ทุกครั้งที่ผ่านได้รับเงินเดือนเพิ่มระฆัง ผมไม่ได้ใส่ระฆังมานะมันระฆังเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ระฆังอันไหนอะ
6
อะไรวะงงว่ะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว งงเว้ยระฆังเหี้ยอะไรวะเนี่ย
5
เดี๋ยวดูใหม่อีกทีนึงผม <laughs> อะไรวะ กูไม่ได้ใส่ระฆังมา
5 ตาฉันแล้ว
ไม่มีอ่ะ10
Double 10 ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ 8 ก็อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนี่ย ระฆังมาได้ไงผมยังงงเลยเนี่ย มันมีออฟระฆังด้วยเหรอเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
6ออกปะ
6ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ ยืดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
งงไว้ตัวนี้ทำไมระฆังมันโผล่มาได้ไงวะเนี่ย skill ก็ไม่มีนะ เพิ่มความแม่นยำ
11
อ๋อมีความสามารถพิเศษตรงนี้นี่หว่าเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทได้รับเงินเพิ่มอีก 120% โอ้ โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันแล้ว
ถึงว่า
11
ออกรัวๆบินอะ วิ่งวิ่งวิ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อนี่ไงตรงความสามารถตรงนี้ไงเนี่ยอันล่างสุดอะทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทได้รับเงินเดือนเพิ่ม 20% โอ้โหไม่น่าล่ะ เจอแย่งแล้วไม่เป็นไรให้แย่งไป
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค double 12เลือกคาถาที่
ลองเชิดหุ่นดู
เลือกเป้าหมาย
<laughs> ผมเชิดบ้าอะไรวะเนี่ย
3ยอดแล้ว
ไม่ได้แรงเลยอะ10
9เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ
ใส่หลุมดำ
double 6
ลองดูจะมาทอยให้ได้ลงเกาะแล้วกันเนาะ
8
โอ้ยเต็มตีนยอมก่อนไหม
ตาฉันแล้ว
โอเค9โหแม่งอย่างมั่ว
สร้างแลนด์มาร์ค 9
โดนแย่งจนได้
ตาฉันแล้ว
3
3สร้างแลนด์มาร์ค double 4แพ้แล้ว
เสียงรถขายเลยวะเนี่ย 18 ล้าน 20 ล้านอ่ะ รถขายเฮียอะไรวะ 9ออกปะ โอ้แม่งออก12นู่นน่ะ ยกเลิกก่อน16 ล้านเองอะ 5ก็ยังดียังออกอยู่ เชิดหุ่น ลองเชิดเขาดู11โอ้โหมาด้วยอ่ะ11อ่ะมาเหยียบมา ตายไหม ตายไหม ยอมป่ะโอ้โหแม่งกู้แม่งสู้ และนี่เชิดหุ่นแม่งเจอคูณ2ด้วยนะเอ้า เฮียยังไม่พอใจ ยัง <laughs> ไม่หนำ ก็โอเคหายงงไปเลยว่าทำไมมันมีระฆังมาไงวะ โอเค โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ